นะตอนนี้มี รายงานข่าวเรื่องของ คนที่มีอาการทางจิตเวชนะ มีจำนวนมากกว่าคนที่ติดยาเสพติด ทั่วโลกนะ สถิตินี้ทั่วโลก นะเพราะอะไรเพราะสังคมมัน เร่งรีบแข่งขันกันสูงมากตอนนี้นะ คนมีความเครียดมากวิตกกังวลมาก อาการซึมเศร้าอาการ ไบโพล่าอะไรพวกนี้นะอารมณ์สองขั้ว โรควิตกกังวล นะมีมากขึ้น เมื่อก่อนเขาบอกว่า8คนจะต้องมี1คนที่มีอาการทางจิตนะ เดี๋ยวนี้มีมากกว่านั้นนะ นี่คือเรื่องที่น่ากลัว นะเพราะอะไรเพราะว่า มันจะหาความสุขได้ยากนะ ทีนี้มันมีหลายสาเหตุมากนะอาการทาง จิตเวชเหล่านี้นะส่วนหนึ่งก็มาจากความเครียดนี่แหละนะ มาจากความทุกข์ที่บีบคั้น ทีนี้การให้ค่าแก่ความทุกข์ของแต่ละคนก็ต่างกัน นะคนที่วางใจได้อย่างถูกต้องนะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะความเครียดก็จะเบาบางลง นะ ไม่ต้องอะไรมากเอาแค่ จำนวน เด็กที่แข่งขันกันเรียนในสถาบันที่ดีๆอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะได้มี connection ดีๆออกมาทำงานที่ดีอยู่ในสังคมที่ มีโอกาสมากกว่าคนอื่น นี่ก็แข่งกันแบบสุดขั้วแล้วนะ อย่างเรียนโรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยนะตอนนี้ นะปีละประมาณสัก4 ล้านกว่าบาท นะ แต่ถ้าเรียนอยู่ในจีนอย่างเงี้ย นะตกปีละประมาณสัก400,000 กว่าบาทเนี่ยนะแต่ถ้าเรียนอยู่ในจีนนี่ล้านกว่าบาท ในสิงคโปร์นี่ประมาณ 5-6 แสนบาทอะไรเงี้ยนะค่าเทอมต่อปีอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความที่มันแข่งขันนั้นสูงเนี่ยความเครียดก็มาก นะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ นะสงครามเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะ การทำธุรกิจที่ นะซบเซาอย่างเงี้ยนะอันนี้ที่ภาพที่เราเห็นก็จะเห็นว่า มันเป็นเหตุให้คนเครียดได้ทั้งนั้นนะ ยิ่งโลกที่มันร้อนขึ้นนะอากาศที่ร้อนขึ้นก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งนะอย่าลืมว่า นะ ตัว อุตุชรูปเนี่ยนะ นะ พูดง่ายๆคืออุณหภูมินี่มันสูงขึ้น ก็ทำให้คนมีความทุกข์ง่ายขึ้นเครียดง่ายขึ้น นะโกรธหงุดหงิดรำคาญอะไรพวกนี้นะอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ระวังจิตตัวเองนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่โรคจิตนะ ที่จริงโลกทั้งโลกนะมันเป็นโรคจิตนะลอลิงเนี่ยนะ มันเป็นโรคของจิตอยู่แล้วนะ จิตเตนะนิยติโลโกจิตเตนะปริกัสสติที่เราสวดกันอยู่นะ จิตตัสสะเอกธรรมัสสะสเพวะวสมันวคูเนี่ยนะ โลกอันจิตย่อมนำไปอันจิตย่อมฉุดคร่าไปนะ ที่เราต้องท่องกันอยู่นะแปลว่าอะไรแปลว่า อยู่ที่จิตของเรานี่แหละที่จะนะทำให้เรามองโลกในแง่มุมไหน นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ไปมาสำรวจตรวจสอบจิตตัวเอง ระมัดระวังจิตตัวเองให้มาก อย่าปล่อยให้ความเครียด สะสมโดยที่ไม่รู้ตัวนะ คือความเครียดยังไงทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้วนะต่อให้นอนเฉยๆก็เครียด อย่าคิดว่าจะต้องทำงานจะต้องไปแข่งขันนอนเฉยๆก็เครียด นะหลายคนก็มีอาการ หนีจากสังคมเงี้ยนะ ก็คือไม่ออกไปเผชิญหน้ากับโลกเพราะรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นอนอยู่บ้านเกาะพ่อแม่กินเป็นวันดีกว่าอย่างนี้ก็มีเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะ หรือแม้ทั้ง คนไม่กล้าที่จะแต่งงานหรือแต่งงานก็ไม่กล้าที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมีความรู้สึกว่า มันต้องใช้จ่ายสูงมีภาระมากที่จะต้องรับผิดชอบ ในความคาดหวังจากพ่อแม่พี่น้องสังคม นะโดยเฉพาะเด็กที่เรียนจบมาสูงๆเนี่ยนะ ก็กลายเป็นว่าตกงานก็เยอะหรือวุฒิที่ จบมาเช่นจบปริญญาตรีมาจบปริญญาโทมาบางทีเอาวุฒิปริญญาโทไป สมัครงานไม่มีใครรับนะเพราะมันจะต้องจ่ายเงินเดือนสูงก็ต้องเอาวุฒิปริญญาตรีไปสมัครก็อย่างนี้ก็มีหรือเอาวุฒิ นะปวสอะไรเนี่ยไปสมัครนะถึงจะมีงานทำอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นเรื่องที่มันก่อให้เกิดความเครียดได้ง่าย นะ อะไรความเครียดนี่แหละ มันตัวสาเหตุที่ทำให้คนมะเร็งกันเยอะในยุคนี้นะเจ็บป่วยกันได้ง่ายขึ้น นะจนทั้งไม่รู้ว่านี่มันป่วยทางกายหรือมันป่วยทางจิตนะบางทีมันจะรู้สึกอย่างนั้น นะ มันต้อง คือทางกายก็แย่อยู่แล้วนะต้องบอกงั้นนะสังคมยุคนี้นะ ในจะฝุ่นก็เยอะ อากาศก็ร้อนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะอาหารการกินแต่กินเข้าไปก็ล้วนแล้วแต่ มีแต่สารพิษอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะในทางกายก็ป่วยง่ายอยู่แล้วนะ ทางใจที่ยิ่งหนักกว่าเดิมอย่างนี้นะ ในการที่เราได้ฝึกสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆเนี่ยมันจะช่วยรักษาโรคทางจิตวิญญาณนี้ได้ง่ายขึ้น นะไปสังเกตดูจิตตัวเอง บ่อยๆอย่าปล่อยให้มันจมอยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานนัก อารมณ์ชอบอารมณ์ชังทั้งชอบทั้งชังเนี่ย มันพาให้คุณภาพจิตของเรามันเสียศูนย์นะ สภาพจิตที่เป็นปกติคือสภาพจิตที่เป็นกลางต่ออารมณ์ นะอะไรกระทบเข้ามาก็รู้ทันอยู่ เป็นกลางต่ออารมณ์อยู่อย่างนี้นะนี่คือสภาพจิตที่เป็นปกติ นะชอบมากเกินไปก็ไม่ดีชังมากเกินไปก็ไม่ดีนะสังเกตดูนะ เด็กหลายคนยุคนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ พอมีแฟนก็คลั่งแฟนอย่างเงี้ยนะ พอรักก็รักมากพออกหักผิดหวังก็ทุกข์มาก มันกลายเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นบางทีเสียสติไปเลยก็มี นะ เพราะถ้าเราค่อยๆนะเฝ้าฝึกฝนสภาพจิตของตัวเองอยู่บ่อยๆนะ มันก็จะช่วยให้ นะเราสามารถที่จะตั้งรับกับความทุกข์ทั้งหลายที่มันจะจรเข้ามานะมันมาทุกวันอยู่แล้วในความทุกข์เนี่ยนะทั้งทุกข์ทั้งสุขนั่นแหละมันไม่มีใครหน้าไหนทุกข์อยู่ทั้งวี่ทั้งวันได้หรือไม่มีใครสุขอยู่ได้ทั้งวัน นะเพราะฉะนั้นสุขทุกข์เนี่ยมันจะโผล่เข้ามาเพื่อที่จะฝึกจิตของเราเอง อยู่ที่ว่าเรามีพื้นฐานการฝึกฝนตัวเองมาดีพอไหม นะถ้ามีพื้นฐานมาดีพอเนี่ยมันก็จะตั้งรับได้อย่างถูกต้อง เวลาสุขก็ไม่หลงเพลิดเพลินมากจนเกินไปเวลาทุกข์ก็ไม่ตีอกชกหัวโวยวายอะไรมากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะ มันก็จะช่วยให้เราอยู่กับโลกนี้ได้อย่างเป็น ปกติมากขึ้น นะอันนี้สำคัญนะ ในเรื่องอื่นไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอกนะที่เราแสวงหาแข่ง กับชาวบ้านกันอยู่ทุกวันนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นักหรอก มันก็แค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งนะ เราก็ดำเนินชีวิตไปตามสัญชาตญาณอยู่โดยปกติอยู่แล้วแค่ มี ข้าวมีอาหารกินมี บ้านให้อยู่มีเครื่องใช้ไม้สอยพอประมาณมันก็อยู่ได้แล้วนะเพียงแต่ว่าไอ้ที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นในอย่างหนึ่ง เห็นเขามีอยากจะมีอย่างเขาเห็นเขา รวยอยากจะรวยเหมือนเขาอะไรเงี้ยนะ นี่พอเราไปแข่งกับคนอื่นเปรียบเทียบคนอื่นก็ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นดูตัวเองนะมันสังเกตตัวเองฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะนะเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนี่ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองของชีวิต นะ เพราะแล้วว่าทุกข์นี่เป็นความจริงอันประเสริฐยังไงเราก็ต้องเจอ ทุกขอริยสัจเนี่ยนะ เป็นความจริงของพระอริยะนะความจริงอันประเสริฐความจริงที่ทำให้คนเป็นพระอริยะนะมันไม่ใช่ธรรมดา เจอความทุกข์อย่าวิ่งหนี นะสังเกตดูมันความสุขนี่ต้องระมัดระวังนะ แต่ว่าไม่ใช่ไปรังเกียจมันนะสุขก็ต้องระมัดระวังอย่าให้หลงเพลิดเพลินมากนัก นะเวลาทุกข์ก็อย่าไปวิ่งหนีทุกข์นะมันจะทำให้เราไม่มีภูมิคุ้มกันจิตตัวเอง แต่ว่าไม่ได้อย่าจมอยู่กับมันแค่นั้นแหละนะค่อยๆสังเกตดูสภาพจิตตัวเองไปเรื่อยๆนะทีนี้ถ้าเราจัดการที่จิตตัวเองก่อนเนี่ย นะโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามจิตของเรานั่นแหละนะ โลกมันจะสวยงามขึ้นมาเพราะว่า เรามองโลกในแง่มุมที่เป็นความจริงนะพระเจ้าสอนเรื่องของ สัจธรรมพวกนี้นะฮะ นะสัจจนิยมนะคือกฎธรรมชาติ ตามความเป็นจริงไอ้คำว่านิยมนิยามอะไรพวกนี้มันเป็นแปลว่ากฎธรรมชาติ นะอย่าไปมองโลกในแง่ของทุกขนิยมหรือสุขนิยมอะไรจนเกินเหตุนะ พระเจ้าสอนให้เราทำความเข้าใจเรื่องของ สัจจนิยมก็คือมองโลกตามความเป็นจริงอ่ะมันมีทั้งบวกและลบนะโลกจริงเป็นอย่างนั้น นะมีทั้งถูกทั้งผิดนั่นแหละตราบใดที่มีคนอยู่เนี่ยนะ มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยนะ มันถ้าเรายอมรับความเป็นจริงว่าเราเองก็คือหนึ่งในจำนวนนั้นที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเลยนะ ดีบ้างชั่วมั่งถูกบ้างผิดบ้าง ผิดก็แก้ไขตัวเองไปนะ บัณฑิตก็ทำกันอย่างนั้นนะ ผิดแล้วก็โทษคนอื่นนะ ผิดแล้วแก้ไขที่ตัวเอง นะถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำงานร่วมกับใครแล้วกระทบกระทั่งง่ายทำงานคนเดียวอย่าไปยุ่งกับใครเขา นะ ถ้าทำงานคนอื่นนะทำได้ง่ายนะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเอาก็ทำไปแปลว่าเรามี นะ เรามีภาวะ ที่อาจจะมี อะไรภาวะแห่งความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเรามีความอารมณ์อร่วย นะยอมรับความเป็นของคนอื่นเขาได้ง่ายอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ทำงานร่วมคนอื่นได้ง่าย แต่ถ้าไม่ยอมรับคนอื่นนะมองตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นเขาเนี่ยพวกนี้ก็จะทำงานคนอื่นได้ยาก หรือถ้ารู้สึกว่าอารมณ์เราวู่วามได้ง่ายถ้า นะพูดจาผิดหูหน่อยแล้วก็จะต้องโกรธเคืองกันถอยเข้ามาอยู่คนเดียวดีกว่า นะง่ายๆแค่นั้นเอง นะมีอะไรทำทำไป นะทำไม่ไหว ก็ถอยออกมานะฮะ ถ้าจะต้องทำให้จิตใจขุ่นมัวเสียหายนะ ก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง นะแต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปนอนเฉยๆนะไปนอนเฉยๆยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะโมหะครอบงำนะยิ่งกว่าโลภะโทสะอีกนะ เพราะจะทำให้เราโง่ดักดานอยู่นั่นแหละไม่ยอมพัฒนาอะไรตัวเองนะจะเป็นอย่างนั้น นะ ชีวิตที่ผ่านไปแต่ละวันไม่มีอะไร พัฒนาขึ้นมาเลยนะไม่มีอะไรก้าวหน้าขึ้นมาเลยเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะเพราะฉะนั้นการที่บางทีการไปเผชิญหน้า โลภะโทสะของคนอื่นบ้างเนี่ยก็ช่วยให้เราได้ฝึกจิตตัวเองนะถ้าเรายอมรับเขาได้นะ นะวิธีการง่ายๆเลยอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดไว้นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธมันก็ที่เราก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรผิดพลาดมันก็ที่เราก็เคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนนั่นแหละ นะมีสิทธิ์ที่จะเห็นแก่ตัวมันก็ที่เราเคยเห็นแก่ตัวนี่แหละ นะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ทั้งนั้นนะเพราะเราเองก็เป็นอย่างนั้นนะไม่มีอะไรแตกต่าง เนี่ยถ้าเรามองในแง่มุมเนี่ยมันจะยอมรับคนอื่นได้ง่าย ให้อภัยคนอื่นเขาได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่โกรธต้องเตือนตัวเองไม่ใช่โทษคนอื่นนะ เอ๊ะเราโกรธอีกแล้วเราต้อง ระวังใจตัวเองนะเพราะความโกรธเนี่ยมันเผาใจเรานะมันไม่ได้เผาคนอื่นนะ ทุกครั้งที่โกรธเรานั่นแหละทุกข์เป็นคนแรกนะคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับกิริยาการเขาพูดคำจาของเรา นะมีแต่เรานี่แหละนั่งทุกข์นั่งโกรธนั่งเครียดนะปรุงแต่งอย่างนั้น นะเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะอันนี้ไปสังเกตดูตัวเองไม่มีใครทำร้ายตัวเราได้มากเท่ากับตัวเราเองถ้าจะพูดในแง่ของสมมุติสัจจะเนี่ยนะ ถ้าพูดในแง่ของปรมัตถสัจจะก็ไม่มีใครมาทำให้ใครทุกข์อะไรใดๆทั้งสิ้นมีแต่ธรรมชาติล้วนๆที่มันทำงานอยู่ อยู่ที่ว่าสภาพจิตของเราเป็นยังไงเป็นคนจริตแบบไหน โทสะจริตก็โกรธง่ายหายเร็วอย่างนี้ นะ ราคะจริตก็รักสวยรักงาม แต่ถ้าได้โกรธมาได้เก็บลึกเลยนะยาวเลยนะ เกิดยากดับยากเป็นอย่างนั้น นะเราเป็นคนที่มีนิสัยยังไง แต่พวก โมหะจริตก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำไปบ้าง นะ วันๆก็อยู่แบบเออเบอเบอไปวันหนึ่งแค่นั้นเอง มันเราเป็นคนประเภทไหน นะไปดูตัวเอง นะ โดยเฉพาะถ้ายิ่งมาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยนะในสังคม ที่ซึ่งยังไงมันก็ต้องไม่พ้นถ้าเราไม่ได้อยู่ในถ้ำในเหวคนเดียวเนี่ยนะถ้ายังต้องอยู่กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยยังไงก็มีเรื่องกระทบกระทั่งอันนี้เป็นธรรมชาติ อยู่แต่คนอื่นอยู่กับลูกกับเมีย อยู่กับสามีตัวเองมันยังมีเรื่องต้องให้ ขุ่นเคืองหมองใจกันอยู่เป็นปกติอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยนะอันนี้ยิ่งหนักมากกว่าอยู่กับคนอื่นด้วยซ้ำไป นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รักษาใจตัวเองให้ดีเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคจิตนะ เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะมันนี่มันคือโลกของจิตนะจิตปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็เป็นอย่างไปตามความคิดของเรานั่นแหละ อันนี้ต้องไประวัง แต่ถ้าปรุงแต่งในเรื่องกุศลอยู่เรื่อยนะมันก็ทำลายคุณภาพจิตของตัวเองไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ไป เปลี่ยนระดับสารเคมีในสมองแล้วทีเนี้ย นะทำให้เครียดง่ายทำให้วิตกกังวลได้ง่ายซึมเศร้าได้ง่ายย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ยให้เป็นสังเกตดูตัวเอง เป็นคนชนิดนั้นไหม นะที่พูดให้ฟังนี่เพราะอาตมาก็เป็นคนอย่างนั้นนะสมัยก่อนนี่เวลา มีอะไรที่ค้างคาใจคิดอยู่อย่างนั้นแหละเฮ้ยไม่น่าพูดเลยกูไม่น่า ไปทำมันอย่างนี้กับเพื่อนเลยอะไรเงี้ยนะ เก็บมาโทษตัวเองอย่างนั้นนะเป็นวันๆนะ หรือบางที ในช่วงที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยยิ่งหนักนะปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยโอ้ทำผิดวินัยหน่อยเนี่ยปรุงแต่งอย่างนั้นแหละ กูไม่น่าเลยเราก็มีปัจจัยอยู่ในกระเป๋าที่นี่เป็นอาบัตินี้แล้วเราจะปฏิบัติได้ยังไงศีลไม่บริสุทธิ์สมาธิจะเกิดได้ยังไง นะไม่มีสมาธิปัญญาจะมีได้ยังไงอะไรโอ้ยปรุงแต่ง สารพัดนะ โชคดีว่าเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านฉลาดนะท่านก็หลอกล่อให้ ไปดูอีกมุมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอย่างกรณีของพระสารีบุตรกับ โจรเคราแดงถ้าเราเคยได้ยินเรื่องพวกนี้นะ มีอาชีพเป็นเพชฌฆาตคอยตัดคอนักโทษ นะ ฆ่านักโทษตายไปหลายพันคนจนเกษียณอายุราชการ นะนิมนต์ พระสารีบุตร นะไปฉันภัตตาหารนิมนต์พระไปทำบุญว่างั้นเถอะนะ ฉลองเกษียณอายุ นะพระสารีบุตรเทศได้ฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะอะไรจิตมันปรุงแต่งแต่เรื่องอกุศลนะโอ้เราเนี่ยฆ่าคนมาทั้งชีวิต นะ จิตก็ขุ่นมัวเศร้าหมองวิตกกังวล นะพระสารีบุตรก็ มีอุบายย้อนถามว่าที่ท่านวิตกกังวลเนี่ยนะที่ท่านฆ่าคนเนี่ยท่านฆ่าเพราะว่าอยากจะฆ่ามีความโกรธแค้นส่วนตัว อย่างนั้นหรือไม่ใช่ไอ้ที่ฆ่าเพราะว่า นะ ทำตามหน้าที่นะเมื่อทางตุลาการเขาตัดสินว่าคนเนี้ย มีโทษประหารก็ประหารไปตามหน้าที่ในเมื่อท่านไม่ได้คิดจะฆ่าเขาไม่ได้มีความอาฆาตโกรธแค้นในงานส่วนตัวแล้วมันจะผิดอะไรตรงไหน พระสารีบุตรพูด อย่างเงี้ยนี่คืออุบายนะที่จริงมันก็บาปอยู่นั่นแหละนะ แต่เมื่อท่านตามหน้าที่แล้วท่านจะไปทุกข์ร้อนอะไรทำไมอะไรเงี้ยนะ พอได้ยินอย่างนั้นก็เกิดความปลอดโปร่งโล่งใจเอาฟังธรรมพระสารีบุตร ที่แสดงให้ฟังรู้เรื่องจนในที่สุดก็บรรลุเป็นพระโสดาบันก่อนที่จะเสียชีวิตไปในวันนั้นนะกิน นะ เพราะนั่นนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะระวังรักษาจิตตัวเองให้ดี นะเพราะว่าบางทีมันพลิกนิดเดียวมันกลายเป็นลงนรกไปเลยนะยิ่ง นะถ้ายิ่งเป็นพระนี่ จะไม่ง่ายมันฆราวาสนะพอทำอะไรผิดไปแวบเดียวเดี๋ยวบางทีกลายเป็นขาดจากความเป็นพระไปเลย มันด้วยความโลภมั่งด้วยความโกรธมั่งนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นข่าวอย่างเงี้ยหลายคนเป็นอย่างเงี้ย อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมอ้าวไปฆ่าคนตายไปซะแล้วเงี้ย นะอารมณ์ชั่ววูบนะไปทำผิดคิดร้ายต่อคนอื่นเข้าแล้วก็วิบากกรรมก็ส่งผลให้ตัวเอง นะเพราะฉะนั้นระวัง นะระวังใจตัวเองให้ดียิ่งอากาศร้อนๆนะยิ่งทาพาให้หงุดหงิดง่าย นะ ยิ่งเราชอบสะสมความ คิดอะไรในแง่ลบอยู่บ่อยๆยิ่งทำให้เราแย่ลงไปเรื่อยๆนะคนอื่นมาทำให้เรา แย่ไม่ได้มากเท่ากับที่ตัวเราเองทำร้ายตัวเองนะจะบอกให้ นะอันนี้ต้องระวังให้ดี นะเพราะฉะนั้นก็นะอะไรจะเกิดรับรู้เรียนรู้นะ แล้วก็ปล่อยวางนะ รู้ให้ทัน ดูให้ทันอย่าปล่อยให้มันจมอยู่ความคิดความปรุงแต่ง ทำให้จิตเศร้าหมองอันนี้ต้องสังเกตดูตัวเองเลยถ้าจิตเศร้าหมองนี่ แปลว่าจิตเราผิดปกติแล้ว เริ่มสั่งสมโรคทางจิตแล้วทีนี้ พอดักๆเข้าทีนี้ก็ ตาขวางนี่นะเดี๋ยวก็โกรธคนนั้นเดี๋ยวก็หงุดหงิดคนนี้เดี๋ยวก็เอะอะโวยวายเป็นผีบ้าใครก็ไม่อยากเข้าใกล้ทีนี้ ลูกเมียก็ไม่อยากเข้าใกล้ นะ เพื่อนฝูงก็ไม่อยากมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยนะ มันก็ต้องไปสังเกตดูตัวเองว่าเราเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบไหน นะพฤติกรรมแบบไหนล่ะ นะเพราะขณะที่สมมติว่าเราทำงานแล้วไม่มีใครอยากร่วมงานกับเราเนี่ยอย่าเพิ่งโทษคนอื่นดูตัวเองก่อนนี่เพราะอะไรเขาถึงไม่อยากร่วมงานกับเรา นะเวลาเราบอกใครไม่มีใครเชื่อเราเนี่ยเพราะอะไรดูพฤติกรรมตัวเอง อ๋อ เราก็มีความบกพร่องนะถ้าใครมาชี้โทษก็แปลว่าเขากำลังชี้ขุมทรัพย์ให้กับเรา นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีถ้าเรายอมรับนะถ้าไม่ยอมรับบอกอะไรกูก็ไปเอาบอกอะไรกูก็ไม่มีใครเขาอยากบอก เสียเวลาเหนื่อยเปล่าแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน